สวัสดีครับวันนี้มีเหรียญกระสาบมานำเสนอให้ชมหนึ่งเหรียญนะครับ เป็นเหรียญหนึ่งบาทในสมัยรัชกาลที่หก เป็นเหรียญผ่านการใช้นะครับ ตรงกลางเหรียญพระบรมรูปรัชกาลที่หก เป็นเหรียญผ่านใช้ไม่ผ่านการล้างนะครับ อักษรด้านข้างขอบเหรียญ มหาวชิราวุธ ด้านขวาขอบเหรียญนะครับอักษรข้อความสยามมิน พลิกเหรียญมานะครับเป็นพระเศียรสลับปกตินะครับ เหรียญหนึ่งบาทรัชกาลที่หกก็เป็นเหรียญกระสาบเนื้อเงินนะครับขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางสามสิบมิลลิเมตร จำนวนการผลิต ห้าล้านเหรียญนะครับ ตรงกลางเหรียญนะครับเป็นช้างสามเศียรนะครับ เป็นช้างไอราพตนะครับ ด้านล่างนะครับอักษรคำว่าหนึ่งส่วนด้านขวานะครับอักษรคำว่าบาท ด้านบนขอบเหรียญด้านซ้ายนะครับอักษรข้อความสยามรัฐ ด้านบนขวานะครับเป็นตัวเลขไทยนะครับ สองสี่ห้าแปด เป็นเหรียญกระสาบเนื้อเงินในสมัยรัชกาลที่หกนะครับเป็นเหรียญผ่านการใช้ไม่ผ่านการล้างนะครับ ด้านข้างขอบเหรียญนะครับเป็นเหรียญกระสาบมีฟันเฟืองนะครับ เป็นพระเศียรสลับปกตินะครับ ราคาประเมินของเหรียญพศสองสี่ห้าแปดนะครับผ่านการใช้นะครับราคาประเมินเหรียญละหกร้อยถึงแปดร้อยบาทนะครับ เป็นราคาประเมินนะครับ ราคาของเหรียญกระสาบมีขึ้นมีลงนะครับ ราคานะครับก็ขึ้นอยู่กับสภาพของเหรียญนะครับ ปัจจุบันนี้นะครับเหรียญกระสาบมีราคาตกนะครับ วันนี้ก็มานำเสนอให้ชมนะครับ เป็นเหรียญหนึ่งบาทในสมัยรัชกาลที่หกพศสองสี่ห้าแปดนะครับเป็นเหรียญกระสาบเนื้อเงินนะครับ ตรงกลางเหรียญนะครับเป็น ช้างไอราพตนะครับช้างสามเศียรนะครับ ด้านข้างขอบเหรียญนะครับ ผ่านใช้นะครับสภาพสวยนะครับ ขอบเฟืองนะครับก็ยังสวยงามคมชัดนะครับ วันนี้นะครับก็มีเหรียญกระสาบมานำเสนอให้ชมหนึ่งเหรียญนะครับ เป็นเหรียญหนึ่งบาทเนื้อเงินในสมัยรัชกาลที่หกนะครับ เป็นพระเศียรสลับปกตินะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชม ขอบพระคุณทุกท่านที่ชมคลิปวิดีโอจนจบ ในโอกาสต่อไปนะครับก็จะมีเหรียญกระสาบและธนบัตรมานำเสนอให้ชมนะครับ สวัสดีครับ